เจนอยู่ไหนอ๋อ ไหนอ๋อเอาหน้าออกมา
เอาไปเลย fuck you
โอ้ย ไปพอ
ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย
ดอทักกูมาทุกวัน
มันเหมือนมันไม่ยาวเลยนะมันแคบๆมือไม่รู้นะ
จ้องเป็นเดือน
แต่ที่นู่นไม่มีลำโพง
ก็ไปด้วย
รอบหน้ากูดูเลยทำปื้อก่อนเดี๋ยวเก็บตังค์กันก่อนเลย เก็บตังค์
โทษได้แล้วเดี๋ยวต้องชวน
ก็เอาเบ็ดเทบูมดิ
เก็บตังค์กันก่อนนี่มันจะมา
นั่นเอาปลาไปด้วย แค่เป็นโรบ
ไกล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 
สาวต้องงอยหรอกคอยอ้าง